สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่ง landing อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Street Glide รถปี สองพันสิบสาม ค่ะ สเปคเมกา หนึ่ง HD นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะเพียง หมื่นสามพันหนึ่งร้อย ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Glide ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะลูกค้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ Twin Cam ค่ะ หนึ่งร้อยสาม Cubic หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ cc ค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ สเปคเมกา หนึ่ง HD นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ เลขไมล์เพียง หมื่นสามพันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ รถใหม่มาก ใหม่ขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะสติกเกอร์นะคะ บนฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกก็คือยังไม่ได้แกะออกเลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะตรงนี้นะคะ ไม่ได้แกะออกเลยค่ะ ต่างๆใหม่มากค่ะ ให้ดูปุ่มประกับสวิตช์เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชม detail รถอีกครั้งค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะสำหรับรายละเอียดของแต่งค่ะ ก็จะมาพร้อมกับท่อคู่ Vance and Hines นะคะ เสียงที่เราได้ยินกันไปเมื่อครู่เลยค่ะ กลองนะคะ กลองของคันนี้ค่ะ เป็นกลอง RSD หรือว่า Roland Sands Design ค่ะ จูนกลอง Screamin Eagle นะคะ คันนี้โช้คหลังเป็นโช้คหลัง YSS นะคะ แล้วก็ แคชบาร์ ค่ะ แคชบาร์ ตัวรถ แคชบาร์ กระเป๋าเป็นของ HD นะคะ แล้วก็คันนี้ติดตั้งลำโพงเสียงแหลมมาเพิ่มค่ะ คือจุดนี้นะคะ ลำโพงเดิมของโรงงานจะเป็นคู่คู่นี้ค่ะ คู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ลำโพงเสียงแหลมจุดนี้นะคะ ติดตั้งมาเพิ่มเป็นของ HD ค่ะลูกค้า ตัววิทยุของปี หนึ่งสาม นะคะ ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่นะคะ แต่คันนี้รถสภาพกริบมากเลยนะคะ กริบกริบเลยค่ะ แผ่นบังความร้อนเรียบร้อยนะคะ แฮนด์ค่ะลูกค้า แฮนด์คันนี้สูง สิบสอง นิ้วนะคะ ไปดูด้านหน้ากันค่ะ ไฟหน้าเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะคะสำหรับไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าหลังเป็น LED เช่นเดียวกันนะคะ เปลี่ยนมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ชิวหน้าเป็นชิวหน้าสโมคของ HD สูง หก นิ้วค่ะ พร้อมกับคาดชิวของ PM หรือว่า Performance Machine นะคะ นี่เลยคันนี้นะคะ สภาพนะคะกริบมากนะคะ ตั้งแต่ขายมาคันนี้น่าจะติดหนึ่งในสามที่สภาพดีที่สุดเลยนะคะ ฝาเดอร์บี้เดิม หนึ่งร้อยสาม cubic ค่ะ คันเกียร์เป็นของ HD นะคะ ครอบหัวเทียนค่ะ เป็นของ HD เช่นเดียวกัน สายหัวเทียน Screamin Eagle สีแดงนะคะ คันนี้รถปี สิบสาม นะคะ เลขเกียร์ สอง ตัวหน้า สิบสาม นะคะ ให้ดู detail ใกล้ๆค่ะ ชุดสีสวยนะคะลูกค้า ปุ่มประกับสวยงามนะคะ ไม่มีเลือนลางเลยคันนี้เจ้าของดูแลรถดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะดูปุ่มนะคะ ที่บอกว่ายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สติกกงสติกเกอร์อยู่ครบเลยค่ะลูกค้า โช้คหลังนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวในรายละเอียดรูปภาพแอดมินถ่ายไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะไฟเลี้ยวหลังค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ สำหรับราคาค่าตัวค่ะของน้อง Street Glide ปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งร้อยสาม คันนี้นะคะ ราคาตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ